ครับอันนี้ก็เป็นบ่อน้ำเสียรวมของโรงพิมพ์นะครับ ซึ่งจะรวมน้ำเสียในกระบวนการพิมพ์ทั้งหมดนะฮะมารวมที่บ่อนี้ ครับเป็นบ่อปิด นะฮะ ลองดูสภาพน้ำนะฮะลองดูด้านในดีกว่าครับ เข้ามาดูนะ มันก็จะรวมทุกอย่างนะฮะมีอยู่ในนี้หมดทั้งน้ำล้างสี น้ำยา fountain น้ำยา water base น้ำมันก๊าซนะฮะ รวมถึง เบนซินขาวที่ใช้เช็ดเครื่อง นะฮะก็จะปนอยู่ในนี้ครับ ครับน้ำเสียที่อยู่ด้านหลังโรงพิมพ์ก็จะถูกปั๊มนะครับมาเข้าถังตกตะกอนนะฮะซึ่งตอนนี้เรามีอยู่3ถังความจุก็ประมาณ1คิวนะครับ หลังจากน้ำเสียข้างหลังนะฮะจะถูกดูดมาที่ถังตกตะกอนนะครับ ในถังตกตะกอนเราจะมีการปรับ pH นะฮะให้เป็นด่างนะครับโดยการใช้โซดาไฟนะฮะประมาณ pH ประมาณ 10นะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเติมสารเร่งการตกตะกอน ครับ Bio Separator A และ B 2 ตัวนะครับก็ลองใส่ไปดู สารเร่งการตกตะกอนตัวหนึ่งนะครับเป็น Bio Separator A นะครับ โดยปกติแล้วจะเติมประมาณ3 ลิตรนะครับต่อน้ำประมาณ1คิวนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะคนนะฮะด้วยรอบประมาณ40รอบต่อนาทีนะครับเพื่อให้น้ำยาเข้ากันได้ดีนะครับแล้วก็ปล่อยให้ตกตะกอนเป็นเวลาประมาณ2 วันนะครับบางครั้งก็อาจจะ3 วันครับถ้าตกตะกอนดีนะฮะก็จะ ไปขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับ อันนี้มันครับอันนี้ก็เป็นถังหลังจากที่เราใส่ สารเร่งการตกตะกอนไปแล้วนะฮะประมาณ1 วันนะฮะจะเห็นได้ว่าสภาพน้ำเริ่มมีความใสขึ้นนะฮะตะกอนจะตกอยู่ด้านล่างนะครับแล้วน้ำใสด้านบนจะอยู่ด้านบนนะครับน้ำใสจะอยู่ด้านบนตะกอนก็จะไปอยู่ด้านล่างครับ หลังจากที่มีการตกตะกอนสมบูรณ์แล้วนะฮะประมาณ2 วันที่เราทิ้งไว้น้ำเสียตอนบนก็จะถูกปั๊มนะฮะมาลงบ่อกรองตัวนี้เราเรียกว่าบ่อกรองถ่านครับในบ่อกรองถ่านนี้เราจะมีการเติม EM นะฮะ ประมาณ 1 ถังนะฮะประมาณ 30 ลิตรนะฮะต่อน้ำประมาณ 1,000 ลิตรนะครับก็เติม EM ไป ในบ่อนี้ด้วยนะฮะในขณะเดียวกันบ่อนี้ก็จะมีการเติมอากาศด้วยนะฮะอันนี้ก็จะเห็นว่าเรามีการเติมอากาศเข้าไปด้วยครับในขณะเดียวกันหลังจากที่ผ่านตรงนี้นะฮะก็จะมาผ่านถ่านกรองนะฮะถ่านกรองนี้ก็จะทำหน้าที่ดูด ซับ สีกลิ่นนะฮะในขณะเดียวกันก็เป็นบ้านนะฮะเหมือนเป็นบ้านให้กับ ไมโครออร์แกนิซึมที่เป็นประโยชน์ต่อการ ทำให้น้ำสะอาดนะครับ ทีนี้หลังจาก ผ่านถังกรองนะครับน้ำจะถูกไหลมาโดยธรรมชาตินะฮะจะมาเข้าบ่อ พืชน้ำนะฮะในบ่อพืชน้ำนี้ก็จะมีการหมุนวนอยู่ ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงนะครับไม่มีหยุดนะครับ ในบ่อพืชน้ำนี้จะมีการเติมอากาศอีก 2 จุดนะฮะจะเห็นว่านี่เป็นการเติมอากาศลงไปด้วยนะฮะแล้วก็ทำให้น้ำหมุนวน นะฮะ พืชน้ำที่เราใช้นะครับก็จะเป็น จอกนะครับจอกน้ำนะฮะ ครับแล้วก็ผักตบชวานะครับแต่ก่อนนี้เราเคยใช้ หญ้าแฝกนะฮะแต่หญ้าแฝกไม่ค่อยจะมี ความสามารถในการที่อยู่ในสภาพน้ำแบบนี้ได้ดีนะครับเราก็เปลี่ยนพืชมาเรื่อยๆครับจนได้พืช2ตัวนี้คิดว่า เป็นพืชที่อยู่ได้ดีในสภาพนี้นะครับ พืชนะฮะรากพืชที่อยู่ในน้ำนะฮะจะเป็น ที่อยู่อาศัยนะฮะของจุลินทรีย์ที่เราปล่อย ไปกับน้ำ EM น้ำหมักชีวภาพของเรานะฮะปฏิกิริยาตรงนี้จะเกิดขึ้นประมาณ2วันนะฮะน้ำก็จะใสนะฮะหลังจาก2วันหรือ3วันเราก็จะปล่อยน้ำออกสู่สิ่งแวดล้อมครับ อันนี้ก็เป็นตัวเสริมตัวหนึ่งนะครับที่ช่วยในการดักตะกอนละเอียดนะฮะปกติเวลา กระบวนการในบ่อพืชน้ำนี้จะมีตะกอนเกิดขึ้นนะครับ เราใช้วิธีใช้ตะแกรง มุ้งลวดเนี่ยฮะมุ้งลวดพลาสติกนะฮะดัก ตะกอนละเอียดนะก็จะมีการเอาไปทิ้งเป็นระยะระยะครับจะทำให้น้ำมันใสขึ้น นะฮะ จะเห็นว่าน้ำนี่ก็พร้อมที่จะปล่อยออกสู่สิ่งแวดล้อมแล้วนะฮะซึ่งมีความใสpH ก็ประมาณ 6.5 นะฮะโดยประมาณนะฮะยังไม่ถึงกับ7ดีนะครับก็ประมาณ 6.5 เราก็พร้อมที่จะปล่อยออกสู่สิ่งแวดล้อมนะส่วน การวัดค่าอื่นๆนี่คงจะเป็นเรื่องที่จะต้องทำกันต่อไปนะฮะว่ายังมีสารอะไรตกค้างอยู่บ้างแต่โดยปกติแล้วในบ่อนี้ก็จะมีปลาอยู่นะฮะมีปลาช่อนที่เราทดลองปล่อยเข้าไปเลี้ยงดูก็ปลาช่อนก็อยู่อาศัยได้อย่างเป็นปกติครับ ส่วนนี้ก็คือตะกอนก้นถังนะครับ เราหลังจากที่แยกน้ำส่วนบนไป เข้าบ่อกองถ่านแล้วก็ บ่อพืชน้ำแล้วนะครับตะกอนก้นถังจะถูกดูดมาแยกมานะครับมาตากที่ลานตากแห่งนี้ครับโดยตากแดดทิ้งไว้ประมาณ 4-5 วัน นะก็จะแห้งนะหลังจากแห้งแล้วเราก็จะ เก็บตะกอนนะฮะไว้ในถังครับ ครับนี่คือตะกอนที่หลังจากที่เราตากแดดแห้งแล้วนะฮะ เราก็จะแยกเก็บไว้ในถังนะฮะซึ่ง ส่วนนี้ก็จะรอ ส่งไปทำลายโดยวิธีการที่ถูกต้องต่อไปนะฮะ ผลที่เราได้ออกมาจากตะกอนนี้จะเห็นว่ายัง อย่างน้อยก็ ไม่ไปปนเปื้อนในน้ำนะฮะไม่ไปปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อม ซึ่งเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อวงจรชีวิตหลายๆวงจรชีวิตนะฮะที่ยังพึ่งพิงอาศัยอยู่กับธรรมชาติครับ ครับที่เห็นนี่ก็คือการผลิตน้ำหมักชีวภาพ นะฮะของโรงพิมพ์ครับ เราทำน้ำหมักชีวภาพหรือน้ำ EM นี่เพื่อใช้ในกระบวนการกำจัดน้ำเสียของเรานะฮะจะเห็นว่าเราจะใช้เปลือกส้มนะฮะเปลือกมะนาวเป็นส่วนใหญ่นะฮะซึ่งจะทำให้น้ำหมักชีวภาพมีคุณภาพ กลิ่นหอมนะฮะไม่เป็นที่รังเกียจนะฮะสามารถไปใช้ในเรื่องของประโยชน์ต่อพืชได้ใส่เป็นปุ๋ยได้นะครับแต่หลักใหญ่แล้วเราก็ใช้ในกระบวนการ ฟอกน้ำเสียของเรา ครับนี่จะเห็นว่าเรามีสต็อกที่พร้อมที่จะใช้งานนะฮะในขณะเดียวกันก็สามารถใช้แจก กับผู้ที่สนใจนะฮะทั้งลูกค้าเราแล้วก็ผู้สนใจทั่วไปนะฮะสามารถมารับน้ำหมักชีวภาพของเราไปใช้ประโยชน์ได้ครับ ผมก็นั่งอยู่ท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่ไม่เป็นธรรมชาตินะครับ จะเห็นว่าในกระบวนการ พิมพ์ของเราเนี่ยมี สารเคมีหลายตัวนะฮะไม่ว่าจะเป็นหมึกนะฮะ เป็นฟาวเทนนะฮะเป็นน้ำยาน้ำนมเช็ดเพลทนะฮะเป็น น้ำยาเช็ดผ้ายางทำความสะอาดผ้ายางหลายๆตัวนะฮะน้ำยา Water Base นะฮะน้ำยา Water Base นะฮะ อันนี้ก็ฟอกรูปกาวนะฮะอันนี้ก็ ป้องกันหมึกแห้งเร็วนะหลายๆตัวตรงนี้นะฮะ ก็ ถึง เป็นที่มาของ การที่เราจะต้องมาดูแลกันในเรื่องผลกระทบจากการ ทำธุรกิจการพิมพ์ของเรานะฮะ จากกระบวนการที่ผ่านมาทั้งหมดนะฮะผมคิดว่าคงจะมีคำถามมากมายนะฮะว่าเราทำไปทำไมนะฮะทำแล้วได้อะไรนะครับ คำตอบก็คงจะมีอยู่หลายๆส่วนนะฮะแต่ผมจะกล่าวถึงประเด็นสำคัญนะฮะ สิ่งแรกในการที่เราทำก็เป็นเรื่องของความมีสำนึกนะฮะต่อแหล่งท่องเที่ยวของเราหรือต่อเกาะ samui ของเรานะฮะผมนั่งอยู่กับมะพร้าวนะฮะอันนี้เป็นตัวแทนของเกาะ samui นะฮะเป็นพื้นฐานดั้งเดิมเป็นรากชีวิตของเกาะ samui นะครับอันนี้จึงเป็นสำนึกอันหนึ่งในการทำธุรกิจของเราว่ามันมีสิ่งแปลกปลอมมากมายเหลือเกินที่ลงไปสัมผัสกับธรรมชาตินะครับ สิ่งที่สองนะฮะผมคิดว่าคงจะเป็นเรื่องของสำนึกในเรื่องของวิชาชีพนะฮะดังที่กล่าวแล้วนะฮะว่ามันมีสารเคมีมากมายในการทำธุรกิจของเราสำนึกในวิชาชีพตัวนี้นะฮะก็คงจะเป็นเรื่องของทำอย่างไรนะฮะเราถึงจะ สร้างผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุดนะฮะทั้งในเรื่องของขยะทั้งในเรื่องของน้ำเสียนะฮะอันนั้นก็เป็นส่วนที่มาของการ ทำ เรื่อง บำบัดน้ำเสียของเรานะครับ ประการสำคัญอีกประการหนึ่งนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของอนาคตนะฮะทางธุรกิจของเรานะฮะผมคิดว่าการที่เราจะส่งมอบ ธุรกิจให้กับคนรุ่นหลังนะฮะเรื่องสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการส่งมอบของความดีงามด้วยไม่ใช่ มองแต่ในเรื่องของธุรกิจอย่างเดียว นะฮะความดีงามที่เราทำผมเชื่อว่าจะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงนะฮะสำหรับคนรุ่นหลังที่จะทำธุรกิจต่อไปจากเรานะครับ ประการสุดท้ายนะฮะผมคิดว่า เป็นเรื่องของการสร้างแบบอย่างนะฮะการใช้ชีวิตนะฮะอย่างมีความเคารพต่อธรรมชาติปัจจัยนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะฮะที่ไม่ว่าตัวเราเองนะฮะไม่ว่า จะเป็นคู่ค้าของเราจะเป็นลูกค้าของเรานะฮะหรือสังคมโดยรวมข้างนอกนะฮะ การที่เรามี สำนึกต่อธรรมชาตินะฮะมันจะทำให้ธรรมชาติเกิดความยั่งยืนนะฮะ เมื่อธรรมชาติยั่งยืนในแง่ธุรกิจธุรกิจก็ยั่งยืนไปด้วย สุดท้ายก็คงจะเป็นเรื่องฝากไปถึงเพื่อนพี่น้องนะครับที่อยู่ในวงการธุรกิจสิ่งพิมพ์นะครับผมคิดว่าถ้าหากท่านมีความพร้อมนะฮะ ในทางธุรกิจหลังจากที่ประกอบธุรกิจมาหลายปีคงจะมีผลกำไร พออยู่ได้นะฮะสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้มีการทำก็คือในเรื่องของการคำนึงในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะฮะเพราะผมเชื่อว่า ในวงการวิชาชีพของเรานะฮะยังทำกันในเรื่องของสิ่งแวดล้อมไม่มากนักนะครับแต่ทั้งหมดที่ผมได้แสดงให้เห็นเนี่ยจะเห็นว่ามันลงทุนก็ไม่ใช่มากนะฮะเพียงแต่ว่าเราให้ใจนะฮะใส่ใจกับสิ่งที่เราต้องการจะกระทำนะฮะเป็นผลตอบแทนที่ดีกับสิ่งแวดล้อมเป็นผลตอบแทนที่ดีกับสังคมนะฮะเป็นความยั่งยืนต่อสังคมและต่อธุรกิจของเราด้วยก็อยากจะเรียกร้องให้พวกเราช่วยกันนะครับเพื่อความมั่นคงของสังคมเพื่อความมั่นคงของประเทศชาติของเราครับขอบคุณครับ